ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ สี่ จุดสังเกตสัญญาณเตือนไฟรั่ว ข้อที่ หนึ่ง ค่าไฟสูงขึ้นผิดปกติ อาจเกิดจากสาเหตุมิเตอร์ทำงานผิดปกติ ไฟฟ้ารั่ว ให้เราลองไปเช็คที่มิเตอร์ว่ายังทำงานปกติหรือไม่ ให้ทดสอบด้วยการจดเลขมิเตอร์ล่าสุด ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด ปิดแอร์ ปิดไฟ ปิดพัดลม โดยไม่ต้องสับคัทเอาท์หรือเบรกเกอร์ แล้วหลังจากนั้นให้เรากลับไปดูที่มิเตอร์ว่ายังทำงานปกติไหม ถ้ายังทำงานปกติ นี่อาจบ่งบอกถึงเกิดสัญญาณไฟรั่ว ข้อที่ สอง เครื่องตัดไฟหรือตู้ control ไฟ ตัดไฟอยู่บ่อยครั้ง เป็นสิ่งที่ทุกบ้านทุกอาคารจะต้องมีตู้ตัดไฟหรือตู้ control ไฟ มีหน้าที่ตัดไฟฟ้าต่อเมื่อเกิดไฟรั่วไฟเกินไฟช็อตหรือไฟลัดวงจร ดังนั้นถ้าเกิดการตัดไฟอยู่บ่อยครั้ง นี่อาจบ่งบอกถึงไฟฟ้ารั่ว ข้อที่ สาม ถ้าเราไปจับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วรู้สึกว่าโดนไฟดูด เช่น พัดลม คอมพิวเตอร์ ตู้เย็นทีวี แล้วรู้สึกว่าโดนไฟดูด นี่อาจบ่งบอกถึงเกิดไฟฟ้ารั่วในแผงวงจรไฟฟ้า ให้เราลองเช็คด้วยวิธีการใช้ไขควงวัดไฟ ข้อที่ สี่ อุณหภูมิในบ้านสูงขึ้นผิดปกติ อุณหภูมิในบ้านสูงขึ้นผิดปกติอาจเกิดจากสาเหตุไฟรั่ว และไหลลงไปตามคานปูนเสริมเหล็กใต้พื้นดิน ที่ทำให้บ้านร้อนและมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น กรณีนี้สามารถเช็คด้วยการตัดวงจรไฟฟ้าหรือตัดเบรกเกอร์ภายในบ้าน วิธีป้องกันที่สำคัญคือใช้สายไฟให้ได้มาตรฐาน และมีตู้ควบคุมไฟที่มีมอก Buzz the Builder มาแชร์ความรู้ไปพร้อมๆกัน ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ